สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ random นะคะ มาในหัวข้อนะคะ เนื้อคู่ ซึ่งแนนจะ บอกตลอดเวลาว่าในการดูของ random แนนเนี่ย ก็คือเป็นการที่สุ่ม ถ้าคนไหนที่เปิดเข้ามาดูก็แสดงว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรือถ้าพลังงานไม่ตรงก็ขอให้คุณปิดได้ อนุญาตให้คุณปิดได้นะคะ ปิดออกไปได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนไม่ตรงแต่ว่าอาจจะจะดูต่อว่า เอ้ย ลองมาปรับใช้กับชีวิตฉันบ้างซิอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถดูได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองในการที่จะ ดูว่า เป็นยังไง พลังงานบวกเป็นยังไงนะคะ ก็เรามาฟังกันเลยนะคะว่า ยังไง มาดูกันเลยว่ามันใช่เรื่องราวของคุณหรือเปล่านะคะ เจ็ดเหรียญ ห้าไม้ สี่ สี่ไม้หรือสี่กระทา Ace of Pentacles เจ็ด ถ้วย ตอนนี้นะคะ ในสถานการณ์ของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ มีความคิดที่มั่นคงนะคะ มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่เลือกอะไร เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองเสมอ สิ่งไหนที่มันวุ่นวายหรือยุ่งยากใจ หรือถ้าเกิดคนไหนที่เข้ามาหรือเนื้อคู่ก็ตาม หรืออะไรก็ตาม คน คนที่เข้ามาไม่ใช่เนื้อคู่ก็ได้ที่มันยังแรกๆอยู่เราไม่รู้หรอกว่าอันไหนเป็นเนื้อคู่เนาะ คือคนที่เข้ามานะคะ คุณจะ คิดว่าถ้าอันไหนที่วุ่นวายอ่ะ คุณจะตัดทันที คุณจะตัดออก คนไหนที่ทำให้คุณวุ่นวาย หรือสร้างความวุ่นวายให้คุณในชีวิตคุณน่ะ ซึ่งชีวิตคุณของคุณดีอยู่แล้ว มีความมั่นคงอยู่แล้วอ่ะ มีเงิน มีความมั่นคง มีธุรกิจหลายอย่าง มีฐานะที่ดีอยู่แล้วอ่ะ ถ้าวันไหนที่คนไหนที่เข้ามาเดินเข้ามาหาคุณน่ะ เป็นคนที่ยังไม่ได้เป็น อ่าสถานะที่เป็นคนรักก็ตามหรืออาจจะเป็นแค่คนคุยอะค่ะหรือคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอะ กำลังเริ่มจะมาศึกษาชีวิตคุณอะถ้าเข้ามาแล้วสร้างความวุ่นวายให้คุณคุณก็ไม่เอา คุณคิดว่าอย่าสร้างปัญหาให้ฉันเลยแค่นี้ฉันก็มีภาระเยอะแยะที่ฉันต้องต้องทำหลายๆอย่างมากมายถ้าคุณจะมาสร้างปัญหาให้ฉันคุณออกไปจากชีวิตฉันไป คุณออกไปเลยคุณไม่ต้องเข้ามา คุณอย่ามาทำให้ชีวิตฉันย่ำแย่ซึ่งชีวิตฉันก็ดีๆอยู่แล้วซึ่งฉันไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้ฉันมีความมั่นคงของฉันระดับหนึ่งแล้วฉันมีความสุขของฉันระดับหนึ่งแล้วฉันไม่ต้องการที่จะให้คุณเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้ฉันมากมายก่ายกอง แล้วก็ฉันคิดว่าฉันอยู่ได้โดยที่ฉันไม่ต้องมีความรักก็ได้อันนี้คือในความคิดของคุณนะสถานการณ์ของคุณว่าคุณคิดอย่างนี้เลยคุณคิดเลยว่าคุณ ฉันคิดว่าฉันมีความมั่นคงแล้วอะเพราะว่ามันขึ้นสีคาถาคือคุณมีความมั่นคงคุณมีทุกอย่างแล้ว คุณเหมือนคุณ มีงานมีเงินแล้วก็มีธุรกิจของคุณนะคุณน่ะเป็นคนเก่งทำอะไรได้หลายอย่างมากมากกว่าหนึ่งอย่างเห็นไหมคนเนี้ยเลือกเจ็ดเจ็ดถ้วยคุณทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง ทำแบบโดยที่แบบ เหมือนแบบ คนอื่นก็อึ้งว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงทำได้หลายอย่างขนาดนั้นสมองคุณแยกแบบแยกออกได้ยังไงวะเหมือนแบบแยกเธอทำอย่างนี้อันนั้นอย่างนี้อันนั้นคือปกติคนอื่นน่ะจะไม่ได้ทำแบบ เยอะขนาดนี้คือไม่ได้ทำแบบมากขนาดนี้แต่คุณเนี่ยบางทีทำงานของคุณนะห้าหกเจ็ดอย่างพูดง่ายๆว่าเกินสองอย่างขึ้นไปคุณทำแล้วในชีวิตคุณนะคุณไม่เคยทำอย่างเดียวคุณทำสองอย่างขึ้นไปตลอดแล้วมันก็ประสบความสำเร็จ แล้วมันทำให้ชีวิตคุณนะประสบความสำเร็จเพราะคุณทำหลายๆอย่างในในชีวิตของคุณอ่ะ มันเลยทำให้การเงินของคุณมั่นคง แล้วก็ครอบครัวมั่นคงการงานทุกอย่างมั่นคงหมดแต่ในเรื่องของความรักอ่ะ คุณจะเอาไว้ทีหลังคุณจะเอาเรื่องงานมาก่อนคุณจะเอาครอบครัวมาก่อน คุณดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ว่าไปแต่คุณเรื่องความรักอ่ะถ้าเข้ามาแล้วสร้างความวุ่นวายให้คุณคุณก็ไม่เอาคุณคิดว่ามัน มันเป็นประเด็นที่ไม่โอเคอ่ะอืมถ้า เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะฉันโอเค แต่ถ้ามาทำให้ชีวิตฉันแย่ลงอ่ะทำให้ฉันวุ่นวายฉันให้ทำให้ฉันแบบไม่มีความสุขในชีวิตฉันอ่ะซึ่งฉันก็ มีความสุขดีๆอยู่แล้วตอนที่ฉันไม่มีเธออะไรประมาณเนี้ย ก็เลยคุณก็เลยคิดว่าคุณอะ ความรักไม่มีก็ได้มีก็ได้แต่ถ้ามีแล้วดีมีแล้วแบบมีความสุขฉันโอเคฉันยอมรับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีแล้วแบบวุ่นวายแบบเนี้ย กูไม่เอามึงไปเลยมึงไปไหนมึงก็ไปมึงอย่ามาเหอะไปไกลๆอะไรเงี้ยคุณคิดอย่างนี้นะคะเอาล่ะมาดูซิ ว่าเนื้อคู่คุณอะเป็นยังไงเนื้อคู่คุณนะคะเนื้อคู่อะยังไง The Tower King of Swords of Swords นะคะ King of Swords สี่ดาบ The Empress The Chariot เนี่ยจะบอกเลยว่าคนนี้แหละ คนที่คุณไม่เอานี่แหละ เออ เขาอะไม่ยอมหรอก อืมเหมือนมันเคยจบไปแล้ว เหมือนเคยทะเลาะกันแรงแล้วนะ คนนั้นอะ เขาคนนั้นอะที่คุณอะ เบื่อคุณ คือคุณไม่ได้เบื่อหรอก คุณคิดว่าเขาสร้างปัญหาให้คุณอะ คุณก็เลยคิดว่ากูไม่เอาแล้วอะเออ ไม่เอาแล้วอะเลิกแล้วอะเออ เพราะว่าเหมือนแบบเขาอาจจะ มีคนที่สองที่สามที่สี่ก็ว่าไปเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะที่เข้ามา แล้วเขามองคุณว่าคุณน่ะไม่เหมือนคนอื่น The Empress ขึ้นมา มองคุณว่าคุณ perfect ทุกอย่าง ทั้งทั้งที่ เรียนของเขาอ่ะ คนอื่นน่ะ ที่เขาเจอมาน่ะเขาคนอื่นเขาต้องการเขาอะแต่คุณไม่ต้องการเขาอ่ะกูกูงงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็งงนะกูงงว่าทำไมมึงไม่ต้องการกูวะคุณไม่ต้องการเขาอ่ะ เพราะว่าคุณน่ะมีทุกอย่างแล้ว คุณไม่ต้องการ คุณสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง คุณไม่ต้องการที่จะพึ่งพาเขา แต่คนอื่นที่เขาที่เขาแบบสนใจเขาอ่ะ ผู้หญิงคนอื่นอ่ะ ที่แบบว่าเหมือนรักเขาสนใจเขาอ่ะ เพราะว่าเขายังแบบเหมือนแบบพึ่งพาเขาไง แต่คุณไม่ต้องการพึ่งพาใคร คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วเป็น The Empress คือสามารถสร้าง สร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง สร้างเงินสร้างทอง สร้างธุรกิจการงานของตัวเองด้วยตัวเองทั้งนั้น คือโดยที่ไม่ต้องอาศัยใคร เป็นคนที่โตด้วยตัวเอง คือเป็นคนเก่งที่ตัวเอง พูดง่ายๆว่าครอบครัวจะรวยอ่ะก็รวยเพราะคุณ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด มีไหวพริบ เป็นคนที่หาเงินเก่ง มันขึ้นมาเลยนะ หาเงินเก่ง หาเงินได้หลายทางมาก เงิน เงินขึ้นเต็มเลยอ่ะ เออ คุณเป็นคนที่เงินหาเงินเก่งมากอ่ะ เออ แต่จะบอกว่าเขาไม่ยอม คุณเคยเลิกกับเขาไปแล้ว คุณเคย คุณเคยแบบ ทะเลาะกันแรงมาแล้ว เรื่องเรื่องมือที่สามนี่แหละ ทะเลาะกันแรงมาแล้ว คุณไม่เอา คุณเลิกไปแล้ว แต่เขาไม่ยอมจ้า Queen of Swords จ้ะ ถือดาบมาเลยจ้ะ ไม่ยอม นางไม่ยอมจ้ะ นางตอนนี้นางนิ่งใช่ไหม คุณกำลังสงสัยเฮ้ยนิ่งแล้ว คงไม่ยุ่งกับกูแล้วแหละ เออ คงไม่ยุ่งกับกูแล้วแหละ ไม่ใช่ ไอ้ที่นิ่งเนี่ยก็คือกำลังคิดอยู่ กำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไง จะเข้าหาคุณยังไง เพราะคุณเป็นคนที่ ถ้าเข้ามาแบบโจ่งแจ้งหรือว่าเข้ามาโดยที่แบบเหมือนแบบ ไม่มีเหตุผลอะคุณก็ไม่เอา คุณไม่คุย คุณไม่คุยเรื่องเดิม เขาทำเขาเขาอะทำมาหลายวิธีมากนะ เขาทำมาเยอะมากนะ เขาอะทำแบบ พยายามแบบว่า หลายทางมาก เขาง้อคุณเยอะมาก เขาง้อคุณเก่งมาก ง้อสุดสวิงลิงโก้ แต่คุณก็นิ่ง คุณเป็นคนที่นิ่ง คุณเฉยๆไม่สนใจ don't care คุณคุยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องตัวเอง เรื่องส่วนตัวคุณไม่คุย เรื่องนั้นคุณจบก็คือจบ คุณเป็นคนที่คนจริง คุณเป็นคนจริงนะ คุณเป็นคนที่จบก็คือจบ ไม่ก็คือไม่ คุณจะเป็นคำพูดของคุณจะศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคำพูดไหนเนี่ยคุณพูดออกมาจากปากคุณอะอันนั้นคือคุณทำจริง แต่ถ้าอันไหนที่คุณไม่พูดออกมา แสดงว่าคุณไม่ได้ทำหรือว่าคุณลังเลอยู่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำแต่ถ้าพูดออกมาแล้วอะคำนั้นอะคือทำจริง แล้วคำพูดของคุณเป็นคนที่เป็นคนคุณอะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่เป็นคนที่ง่าย ๆ คุณคบใครนะ เป็นแฟนนะ คุณจะให้อิสระเขา คุณจะเป็นคนง่ายๆ คุณจะไม่จู้จี้จุกจิก คุณจะไม่ไปตามหรอกว่าตอนนี้อยู่ไหน อันนี้อยู่ไหน คือจะคุณอ่ะเป็นผู้หญิงที่สวย perfect บุคลิกภาพดีนู่นนี่นั่นดีนะ แต่นิสัยคุณอ่ะแมนมาก นิสัยเป็นผู้ชาย แต่คนที่มาชอบคุณอ่ะนิสัยเป็นผู้หญิง ชอบให้ตาม ชอบให้แบบใส่ใจดูแลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งคุณไม่ได้มีเวลาตรงนั้นหรอก คุณไม่ได้มีเวลาที่จะต้องไปตามอย่างนั้นอย่างนี้หรอก เพราะคุณมีงานหลายอย่างมาก คุณทำหลายอย่าง คุณจะไม่มีเวลาที่จะต้องไปแบบไปตามแบบ เฮ้ย อยู่ไหนคะ อยู่นู่นคือไม่ต้องตามหึงหรอก คือคุณน่ะ อ่า ในการที่คบของคุณนะ คุณจะคิดว่าการที่คบของคุณน่ะ คุณให้อิสระและเป็นผู้ใหญ่ คือไม่ต้องมาวอแวว่าไม่ต้องมาไร้สาระ เออ แต่ว่าขอให้ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน แล้วอยู่ด้วยคบกันแล้วด้วยสบายใจ ไม่ใช่มั้งหาเรื่องตลอดหาเรื่องมานู่นนี่นั่นให้เราแก้ปัญหาอะไรเงี้ย คือคุณไม่เอา คุณไม่โอเค เพราะคุณก็ทำงานเยอะแยะ ปัญหาคุณก็มีเยอะ ปัญหาของคุณก็คือคุณต้องทำงานเยอะอะพูดง่ายๆคุณมันขึ้นมาสถานการณ์แรกของคุณคือคุณทำงานเยอะมากอะคุณไม่มีเวลาหรอก ถ้าคนนี้มาสร้างปัญหาให้คุณคุณเอาคุณสแกนออกเลยค่ะ คุณไม่เอา คุณจบคุณไม่ไม่ไม่แบบ ไม่คบอะเออพูดง่ายๆแต่เขาอะไม่ยอม อืม เขาไม่ยอม เขาอะกำลังหาวิธีเนี่ยขึ้น King of Swords ถือดาบ กูสู้ กูต้องสู้ กูนิ่งนี่กูไม่อะไร กูไปกำลังไปตั้งหลัก เออ ไปตั้งหลัก นางไปตั้งหลัก เออ นางไปตั้งหลัก อืม ไปตั้งหลักแล้วนางอ่ะคิดว่าเธอคิดมองว่าคุณอ่ะเก่ง คุณคุณเป็นคนเก่งคุณ perfect อ่ะรู้ทุกอย่างรู้ทันทุกอย่างแต่คุณเป็นคนนิ่งคนหาอะไรนิ่งกันยังคิดนะนางคิดนะว่าคนหาอะไรนิ่งมีหัวใจปะเนี่ยเย็นชาขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย The Chariot ก็ขึ้นมา จะเดินทางจะต้องเข้าหาคุณเดินทางมาหาคุณ ถ้าคุณอยู่ไกลกันนะคะอ่ะอันเนี้ยน่าจะเป็นอยู่ต่างที่ในความรักของคุณนะอาจจะเป็นต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างไกลต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่ายังเดินทางมาหากันไม่ได้ เพราะว่ามันช่วงนี้มันสถานการณ์ไม่ปกติเนาะอาจจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะมีความคิดที่ว่าจะทำยังไงนะตอนนี้ที่เราก็เงียบไป แล้วเขาก็รู้สึกว่าเราไม่โอเค นางไม่โอเค นางไม่โอเค นางกำลังกระวนกระวาย ถ้าไม่ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าจิตใจนางร้อนรุ่ม เหมือนเหมือนไพ่นี้แหละ The Tower ร้อนรุ่มมาก ไม่รู้จะทำยังไง กลัวเลิก กลัวเรา กลัวเลิกเรา คือกลัวเราเลิกจริง กลัวเราไม่ได้ไม่ได้แบบว่า เอออหอบุกไง กลัวเราเลิกจริง ก็เลยนางก็เลยหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไง เออ นั่นแหละ แต่ว่าเขาอะ เขาอะเป็นคู่คุณนะ อืม หยินหยาง หยินหยาง อืม ถ้าเกิดว่า อ่า จะให้เขาเป็นขาวอ่ะ คุณต้อง เขาเรียกว่าอะไร คุณต้องสแกน หรือว่าต้องมา มา renovate อ่ะ เอาพูดง่ายๆ ถ้าเป็นของอ่ะ ก็คือ renovate ใหม่ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคนน่ะ ต้องมา มา มาอะไรนะ มาปรับทัศนคติใหม่ เออ คุณต้องมาปรับทัศนคติใหม่ ให้เขาเป็นขาว จากที่เขาความคิดที่แบบลบๆ หรือว่าความคิดที่เขาเหมือนแบบสร้างปัญหา หรือสร้างอะไรที่ ความคิดที่แบบ ไม่ ไม่สร้างสรรค์น่ะ ความคิดลบๆอ่ะ ให้เขากลับมาเป็นความคิดบวกเหมือนคุณ อืม นั่นแหละ เขาก็เลยคิดว่าเขาไม่อยากจะยอมเสียคุณไป เพราะว่า เขาอยู่กับคุณแล้วคุณมองบวก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมองบวก เจอปัญหาเยอะแยะมากมาย คุณเจอปัญหาใหญ่ๆมาเยอะ The Tower เจออะไรเยอะๆแยะๆมากมายที่เขาเคยเห็นนะ ที่เขาเคยอยู่ตรงนั้นน่ะ อาจจะไม่ใช่เรื่องมือที่สามก็ได้ อาจคนรอบตัวหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาเห็นคุณเจอมาเยอะมากมายอ่ะ คุณก็ผ่านมันได้ โดยที่คุณก็ไม่ได้แบบ จะแย่ คุณยังมาเป็น The คุณยังเป็น The Empress เป็นราชินี เป็นผู้หญิง perfect ได้อะคุณยังยืนได้ ทั้งๆที่คุณเจ็บสาหัสมากอ่ะ ดูไพ่สิ นอนเลยเนี่ย สี่ดาบ อืม The Tower เนี่ย ตึกพังทลายอ่ะ เจอหนักโคตรหนักสาหัสสากรรจ์อ่ะ แต่คุณก็ยังมาเป็น The Tower ได้ เอ้ย The The Empress ได้อ่ะ คุณยังเป็นผู้หญิงที่แกร่งได้อ่ะ เออ เขายอมรับเลย เขาก็เลยไม่ยอมเสียคุณไปไง คุณเขาก็เลยแบบ King of Swords อ่ะ เออ เขายังคิดว่าเฮ้ยเขาเขามองว่าเฮ้ยทำไมคุณคิดบวกจังวะ คุณไม่เอาความที่แบบปัญหาแย่ๆมาแบบ มาทำให้คุณแบบ เสียการทรงตัว เขาก็คิดว่าเฮ้ยทำไมถึงแบบเจอหนักขนาดนี้เรายังมาเป็น The Empress ได้ เรายังเป็นราชินีได้ เรายังเป็นผู้หญิงที่ เก่งและแกร่งได้ โดยที่เจอไม่รู้ว่าเจออะไรมากหลายๆด้าน แต่คุณก็ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณ perfect นะคะ เอาละมาดูซิ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร อันนี้นันยาวนิดนึงนะวันนี้คลิปเนี้ย รู้สึกว่าสมองแล่น บางวันนะแนนจะบอกเลยว่า ถ้าวันไหนที่แนนดูไพ่สั้นๆน่ะ เออ แสดงว่า แนนอ่านไพ่ไม่ออกอ่ะ ไม่รู้เป็นไร สงสัยหัวข้อที่แนนตั้งเนี่ย มันยากไปมั้ง แล้วพระแม่อ่าน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็อ่านไม่ออกนะ เขาก็เขาก็ไปไม่ได้ไง เราก็ไม่ลื่น เออ เห็นไหม Two of Cups เนื้อคู่เลยค่ะ อืม King of Swords ไม่ยอม ไม่ยอมเลยบอกเลยไม่ยอมมีความผูกพันกับคุณมาก สามเหรียญอยากจะคุยกับคุณแล้ว อยากจะมาคุยกับคุณแล้ว เออ Eight of Pentacles เนี่ย Eight of Pentacles เก้าเก้าไม้เนี่ย คือเขาไม่ยอมหรอก อืมเขากำลังหาวิธีอยู่ เพราะมันเป็นเนื้อคู่ ผลสุดท้ายคือเนื้อคู่คุณจริงๆนะ คุณน่ะ แปลกเนื้อคู่คุณนะ คุณต้องทะเลาะกันแรงหรือว่าอะไรเจออุปสรรคมาด้วยกันก่อนนะ แปลกนะ บางคู่เขาก็คบกันแล้วเขาก็ราบรื่น เขาก็จะเจออุปสรรคกันระหว่างทาง แต่นี่คือคุณเจอตั้งแต่แรกเลย คุณเจอตั้งแต่เริ่มต้นที่คุยกันเลย เจอตั้งแต่แรก เจอหนักหนักสาหัสกันจนคุณจะไม่เอาแล้วอะเออ คุณจะไม่เอาแล้วอะแต่เขาอะสู้นะ เขาก็สู้เนี่ยขึ้นมา เพราะเขาเป็นเนื้อคู่คุณนะจ๊ะ เขาเป็นเนื้อคู่คุณนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวเขาจะเข้าใจทุกอย่าง สิ่งที่ผ่านมา ที่คุณที่คุณเจอมา เขาจะเขาเขาจะเข้าใจทุกอย่างเลยว่าคุณผ่านมาได้ยังไง เขาเขาเขาก็ก็สงสัยว่า เออ คุณทำยังไงว่าคุณถึงจะผ่าน คุณถึงผ่านมาได้ว่าคุณเจอหนักมากมายก่ายกองมาก แต่คุณก็ผ่านมาได้ยังไง งงเขาก็งงนะ ว่า เออ คุณทำได้ยังไงอ่ะ เออเขาก็เลยอยากจะเข้ามาเรียนรู้คุณว่าคุณเป็นคนแปลกนะ เออ ไม่แคร์อ่ะ เออ แล้วก็แปลกตรงที่ว่า คุณไม่ต้องการให้ใครฮิวด้วย คุณฮิวตัวเองอ่ะ เออเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แปลกนะ ฮิวด้วยตัวเอง เก่งด้วยตัวเอง แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องปรึกษาใครอ่ะ ขอให้อยู่เงียบๆคนเดียวอ่ะ คุณแปลก วิธีแก้ไขปัญหาคุณนะ คุณเป็นคนที่อัจฉริยะ คุณจะเป็นคนที่อยู่เงียบๆนิ่งๆ แล้วคุณจะฮิวตัวเองได้ แล้วคุณก็จะมาตั้งหลักแล้ว แล้วก็โตกว่าเดิมนะ ก้าวมา คุณก้าวหน้ามากเลยนะ ก้าวเป็น อ่า จากเดิมที่แบบว่าดีอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีอุปสรรค คุณจะก้าวมา สองสาม step เลยนะ หรือว่าห้า ห้า step คือขึ้นแรงอ่ะ ขึ้นเร็วๆแบบพึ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 บคือคนที่อายุเท่าคุณอ่ะ ไปไม่ถึงคุณเลย จริงๆ เออ นั่นแหละ เขาก็เลยอยากจะมาเรียนรู้คุณว่า เขาจะไม่ยอมเสียคุณไป เพราะว่าสิ่งที่ อยู่ในตัวคุณอ่ะ มันล้ำค่า มันรู้สึกมีราคา มันรู้สึกแบบ อยากจะปลูกต้นรักหรือว่าปลูกอะไรดีๆงามๆกับคุณ เออ เนี่ยเขามองว่าคุณอ่ะ เป็นสายใย เป็นคนที่ข้างบนส่งมาให้เขา เขามองว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขา แล้วซึ่งมันเป็นจริงๆ เนื้อคู่จริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าเขาคือเนื้อคู่คุณนะคะ อันนี้คือจบการทำนายแล้วนะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ